สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยนะคะ ในหน้า 116 เป็นเรื่องของคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆ ซึ่งเราสามารถแบ่งคำสรรพนามออกได้เป็น 3 ชนิดนะคะ คือสรรพนามบุรุษที่ 1 เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ตัวอย่างเช่น ฉัน ผม หนู นะคะ นี่คือเป็นสรรพนามใช้แทนผู้พูด 2 สรรพนามบุรุษที่ 2 เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เช่น เธอ คุณ ท่าน โยม 3 สรรพนามบุรุษที่ 3 เป็นคำที่ใช้แทนผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ เช่น เขา มัน ท่าน นะคะคำสรรพนามเหล่านี้เราจะใช้เรียกแทนชื่อ โดยเราจะไม่ระบุชื่อออกไปนะคะ เรามาดูคำสรรพนามของเรานะคะ โดย เรามีคำศัพท์ให้นักเรียน มีคำว่านก คุณ ไก่ โยม ลุง มะม่วง มัน โรงเรียน พระองค์ อา เขา ถนน ผม เรา นะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ให้นักเรียนแยกว่าคำใดเป็นคำสรรพนาม โดยการระบายสีลงไปนะคะดูคำแรกนะคะ นก นักเรียนคิดว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ นกเป็นคำนาม เป็นคำที่เราใช้เรียกนะคะ นกจะเป็นคำนาม คำต่อไปนะคะคำว่าคุณ ใช่ไหมคะ คุณใช่นะคะคำนี้เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองแทนผู้ฟังนั่นเองนะคะ เราก็ระบายสีตรงนี้ลงไป ต่อไปคำว่าไก่ ไก่ก็เป็นคำ นามนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เราไม่ต้องระบาย ต่อไปเรามาดูคำว่าโยม โยมใช่ไหมคะ โยมก็เป็นคำสรรพนามค่ะ เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สอง แทนผู้ฟัง โดยโยมนี้จะเป็นคำที่พระสงฆ์ใช้กับเรานะคะ แทนเรียกแทนเรา ต่อไปคำว่า ลุง ลุงเป็นอะไรคะ ลุงเป็นคำ นาม แต่ถ้านักเรียนระบายสีคำว่าลุงมา ก็สามารถเรียกได้เป็นคำสรรพนามได้เหมือนกันนะคะ เพราะคำนามบางคำอาจใช้ อย่างคำสรรพนามได้นะคะ ตัวอย่างเช่นเรียกเป็นญาติหรือเรียกตำแหน่ง เช่นผู้จัดการ ลุงจ่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ ถ้านักเรียนระบายคำว่าลุงมา คุณครูก็ให้คะแนนนะคะ ต่อไปมาดูมะม่วง มะม่วงเป็นคำนาม มะม่วงเป็นคำนามที่ใช้เรียก ชื่อผลไม้นะคะต่อไปคำว่ามัน มันในที่นี้เป็นคำสรรพนามนะคะเป็นคำสรรพนามบุรุษที่3ซึ่งเป็นคำสรรพนามที่ใช้ เรียกสัตว์หรือสิ่งของเราจะไม่นิยมใช้คำว่ามัน เรียกกับคนนะคะเราจะใช้เรียกสัตว์หรือสิ่งของเท่านั้น ต่อไปคำว่าโรงเรียน โรงเรียนเป็นคำนามนะคะเป็นชื่อเรียกทั่วไป ต่อไปคำว่าพระองค์ พระองค์เป็นคำ สรรพนามนะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่3แทนผู้ถูกกล่าวถึง ต่อไปคำว่าอา คำว่าอาเป็นคำ นามนะคะเป็นคำนามแต่นักเรียนสามารถใช้คำนี้เป็นคำสรรพนามได้เหมือนกัน นะคะเป็นได้ทั้งสองตัวเพราะฉะนั้นเราจะเจอคำที่เป็นได้ทั้งคำนามและสรรพนามคือคำว่าลุง นะคะในบทนี้กับคำว่าอาถ้าเรียนระบายมาตรงนี้ก็ถือว่าถูกนะคะไม่ถือว่าผิดนะ ต่อไปคำว่าเขา คำว่าเขาเป็นคำสรรพนามเป็นคำสรรพนามบุรุษที่3เป็นผู้ถูกกล่าวถึงนะคะเรากล่าวถึงเขาต่อไปคำว่าถนน ถนนเป็นคำนาม นะคะเป็นชื่อเรียก ต่อไปคำว่าผม คำว่าผมก็เป็นคำสรรพนามนะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่1แทนผู้พูดนั่นเองนะคะต่อไปคำสุดท้ายคือคำว่าเรา เราก็เป็นคำ สรรพนามนะคะเป็นคำสรรพนามเพราะฉะนั้นเราจะเจอคำสรรพนามในบทนี้นะคะเราจะได้คำว่า คุณ โยม ลุง มัน พระองค์ อา เขา ผมและเรา ค่ะต่อไปเป็นการเขียนคำสรรพนามให้ถูกต้องตามหน้าที่นะคะซึ่งเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะคำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่แบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะคือสรรพนามบุรุษที่1เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด เช่นฉัน ผม หนู ต่อไปสรรพนามบุรุษที่2เป็นสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง นะคะเป็นผู้ที่เราพูดด้วยผู้ฟังเช่นเธอ คุณ ท่าน โยม ต่อไปสรรพนามบุรุษที่3เป็นคำที่ใช้เรียกแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง นะคะ เช่น เขา มัน ท่าน พระองค์ คำสรรพนามเหล่านี้เราจะเอามาแทนลงในช่องตารางให้ถูกต้องนะคะ โดยตารางจะแบ่งเป็นคำแทนผู้พูด คำแทนผู้ฟัง คำแทนผู้ถูกกล่าวถึง โดยให้นักเรียนเขียน คำสรรพนามแต่ละชนิดนะคะ ลงไปให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตารางแรกก่อนนะคะคำสรรพนามแทนผู้พูด นะคะคำที่หนึ่ง คือคำว่า ฉัน ผม หนู อาตมา นี่เป็นคำสรรพนามบุรุษเรามาดูคำสรรพนามแทนผู้ฟังนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สองแทนผู้ฟัง เช่นคำว่าเธอ คุณ ท่าน โยม ต่อไปเรามาดูคำสรรพนามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ หรือสรรพนามบุรุษที่สาม คำแรกนะคะ เขา มัน ท่าน พระองค์ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนสามารถเติมคำได้หรือเปล่านะคะ นักเรียนลองดูว่าตรงกับสิ่งที่นักเรียนเติมหรือเปล่านะคะ ค่ะ เรามาดูข้อ 3 กันต่อเลยนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ เรามาดูข้อความกันก่อนนะคะ นัดเชื่อไหมแต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่2เรื่อง คือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน ผมอยากเล่าเรื่องกินที่บ้านคุณย่าก่อนนะ ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิธีรีตอง แต่มาอยู่ที่นี่อะไรต้องระวังไปหมด คุณย่าบอกว่าการดูคนว่าได้รับการสั่งสอนมาดีหรือไม่ ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทานอาหาร เขาตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน เฮ้อ ฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลย นะคะ จากข้อความที่นักเรียนอ่านไป ทีนี้เรามาขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำสรรพนาม โดยนักเรียนดูไปทีละบรรทัดเลยนะคะ นัดเชื่อไหมแต่ละวันผมมีเรื่องยุ่งๆอยู่2เรื่อง นักเรียนเจอคำว่าอะไรคะ ผมนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่า ผม คือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกิน ผมอยากเล่าเรื่องเราเจอคำว่าอะไรคะ ผมอีกแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่าผมเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะแทนผู้พูดนั่นเอง ผมอยากเล่าเรื่องกินที่บ้านคุณย่าก่อนนะ นักเรียนเจอคำว่าอะไรคะ คุณย่าไหมคะ เราจะเจอคำว่าคุณย่า ในที่นี้แทนผู้ ถูกกล่าวถึงนะคะต่อไปผมอยู่ที่บ้านเจออีกแล้วคำว่า ผม นักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่าผมนะคะผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยรู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิธีรีตอง เป็นคำว่าอะไรคะ มันนะคะเราก็ขีดเส้นใต้คำว่ามัน ซึ่งคำว่ามันเราจะใช้กับ สิ่งของที่เราเรียกนะคะหรือใช้กับสัตว์เราจะไม่ใช้คำว่ามันกับคนนะคะถือว่าเป็นคำไม่สุภาพ แต่มาอยู่ที่นี่อะไรต้องระวังไปหมด คุณย่าบอกว่าเจออีกแล้วคำเดิมคือคำว่า คุณย่าหรือคุณนั่นเองนะคะสามารถเรียกเป็นคำสรรพนามได้นะต่อไปการดูคนว่าได้รับการสั่งสอนมาดีหรือไม่ ให้ดูกันที่มารยาทในการรับประทาน เขาตัดสินได้เลยว่า เราเจอคำว่าอะไรคะ เขานักเรียนก็ขีดเส้นใต้คำว่าเขา เป็นบุรุษที่สามนะ เขาตัดสินได้เลยว่าเรามาจากครอบครัวแบบไหน นักเรียนเจอคำว่าอะไรคะ เรานักเรียนขีดเส้นใต้คำว่าเรา เฮ้อฟังแล้วผมกินอะไรไม่อร่อยเลยเจอคำว่าอะไรอีกคะ คำว่าผม จากข้อความนะคะนักเรียนจะได้คำสรรพนามที่เป็นคำว่า ผม หลายคำเลยคำว่าผมจะเจออยู่4จุดนะคะและเราก็จะเจอคำว่าคุณย่า ซึ่งคุณย่ามีอยู่2คำนะคะ แล้วเจอคำว่าเขา คำว่าเรานะคะซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงนะคะวันนี้เราเรียนเรื่องทักษะภาษาที่เป็นคำสรรพนามกันแล้วนักเรียนทำถูกไหมคะลองเช็คในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ